มาที่เมืองมาซึเอะเนี่ยนะวิธีจะดูเมืองที่สวยงามแล้วก็สบายที่สุดก็คือการล่องเรือเพราะว่าเมืองเขาเนี่ยจะเป็นคูน้ำล้อมรอบสวยๆ
ครับ อ่า อืม ครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้นั่งเรือกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วดูนี่อันนี้เขาชื่อว่าโฮริกาวะครูซมันก็จะ
อืมได้เดี๋ยวดูหน่อย
วิ่งรอบไปเลยก็จะมีปราสาทมาซึเอะมีอะไรต่างๆเนี่ยสวยงามเพื่อนๆก็สามารถมาแล้วก็ติดต่อที่นี่ได้เลย
ครับ ได้เลยครับผม
คนละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เยน ห้าสิบนาทีนั่งไปเดี๋ยวไปที่เรือกันเลย
อ่า ไปเลยอยากชมเมืองแล้ว
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือเลย
มารยาทในการล่องเรือที่มาซึเอะเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราเห็นป้ายที่ปักอยู่ตามต้นไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เขาบอกว่า please be quiet เนี่ยคือเรากำลังเข้าเขตชุมชนเป็นบ้านคนหรือเป็นที่ที่เขาไม่ต้องการใช้เสียงเสียงดังมากฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่มาล่องเรือมัวแต่ถ่ายรูปนู่นนี่เฮฮาได้แต่เบาเสียงลงนิดนึง
ครับ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยรอนเดี๋ยวพี่มาอะไรให้รอนทำ
ครับ เฮ้ยอะไรพี่อุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะเดี๋ยวมันจะลงมาปิดปะเนี่ย
<laughs> รอแป๊บรอแป๊บ
คือไหน
ข้ามสะพาน รอสะพานนิดนึง
เฮ้ย พี่อุ้ม
ฮ่าฮ่า
คือเรือที่นี่มันมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับ
สะพานเนี่ยเขามีอยู่แล้วแต่ตั้งแต่เดิม
อ๋อ
มันก็มีขนาดที่ไม่เท่ากันเตี้ยบ้างสูงบ้างถ้าเราคิดว่าเราจะเอาเรือมาล่องเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปทำลายสะพานถูกไหม
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
เรามาบ้านเขาเราควรปรับตัวเข้าหาเขาอย่างเงี้ยอ่ะเรือมันก็เลยทำให้มีปรับโค้งแบบเนี้ย
อ่าอ่า อ่า เจ๋งมากอ่ะ
แล้วมันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเอ
เป็นจุดขายไปเลยใช่ไหม
อ ใช่เวลามาแล้วแบบเอ้ยมีหลบซ้ายขวา
เราไม่เห็นบอกผมก่อนเลยอ่ะ
อ้าวบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์แด้
นี่เกือบหัวกระแทกกันเมื่อกี้เนี่ย
ไม่บอกครับ
<laughs> พี่อุ้มพี่อุ้มวันนี้มันจะลงอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่ไม่
รู้ได้ไง
ฮะ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์อันนี้สูงอยู่
เออ
船や吉ペ温度取り天に人声福を呼び込み縁にゃと返す幸が松江の蓬莱船だよ。Thank you.
เฮ้ย นึกว่าดูละครเวทีอยู่ที่โรงละครอักษรา
มักเซ
แบบว่า
โน
อ่านี่พอไปนี่พอพอพอ
วา
นี่เชียวา
ปราสาท
นี่พี่ว่าผมเหรอ
เปล่าปราสาท
อ๋อปราสาทนึกว่าผมเดี๋ยวไปดูหน่อยมันคือเป็นปราสาทอะไรค้รับ
โอ อันนี้ปราสาทวัดซึเอะไง
อ๋อ ปราสาทมัตสึเอะใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเกิดใครมาที่เมืองมัตสึเอะเนี่ยนะก็จะต้องมาเที่ยวปราสาทนี้แต่พี่ว่าถ้าเราเดินเข้าไปปราสาทเล่นๆเนี่ยก็อาจจะดูธรรมดาไปก็เลยพามาล่องเรือแล้วก็ถ่ายรูปกับปราสาทอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ถึงจะสวย
ดีมากดีมากครับ
ดีอ่ะ
น้ำ พี่อุ้มครับ อ่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่มีคลองเนี้ยล้อมรอบอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ อ๋อหมายถึงว่าเป็นคลองธรรมชาติหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ใช่
ไม่ใช่นะคือเดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ก่อนเมื่อกี้ที่เราเห็นคือปราสาทใช่ไหม
อืม
ปกติการสร้างปราสาทเนี่ยมันก็จะมีหลายทาง
ครับ
ถ้าปราสาทสร้างอยู่บนภูเขาเขาก็จะมีแนวป้องกันการฆ่าศึกอีกอย่างหนึ่งแต่ปราสาทอันเนี้ยตั้งอยู่ที่พื้นก็จะต้องมีแนวป้องกันแนวป้องกันของเขาก็คือขุดคลองจะสังเกตเห็นนะถ้าเกิดว่าใครมาปราสาทที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาที่เราจะข้ามไปที่ปราสาทเนี่ยจะต้องมีการข้ามคลองกันเกิดขึ้นก่อน
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ ครับ
เพื่อที่จะป้องกันข้าศึกไอ้ข้ามมันข้ามได้อยู่แล้วแต่ว่าทำให้มันดูลำบากลำบนมากขึ้น
อืม อ๋อนึกออกนึกออกเหมือนเหมือนแบบพอมีข้าศึกกับบุกผมเคยเห็นดูใน
นะ อืม
ในหนังต่างๆนะแบบ
อืมอืม
อาจจะแบบว่าโรยน้ำมันมาแล้วจุดไฟให้แบบอ่าอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นใช่ไหมป้องกันศัตรู
อ่าหรือใช่ ใช่ก็คือเหมือนแบบถ่วงเวลาเขาก็เลยขุดคลองนี้ขึ้นมา
ครับ
พอ หลังจากที่ปราสาทเนี่ยไม่ได้ใช้งานแล้วกลายเป็นจุดท่องเที่ยวตรงนี้เขาก็เลยเอาเรือมาล่องแล้วก็ทำเป็นจุดท่องเที่ยวอีกเหมือนกัน
ครับ อ๋อ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
ใช่
大社。
อ่า
ไอโตไซมา
อาริกาโตโกไซมาอาริกาโตโกไซมาบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีโตไซมาบ๊ายบาย
บ๊ายบายอาริกาโตโกไซมา
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวอุ้มจะลอง search คำชื่อเมืองก่อนว่ามันจะขึ้นไหม เอ้ย
อ๋อ
ใช่เลย
ใช่เลย
มี search ชื่อได้ด้วย
นี่
สิบกิโลสิบกิโล
ประมาณสิบกิโลจากที่นะครับ
ไป
ไปกันเลยเอ้ยไอ้ยา
เออ ตอนนี้นะคะอุ้มพาเพื่อนเพื่อนแล้วก็รอนเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองที่ชื่อว่าทามาสุกุริออนเซ็นเป็นเมืองเล็กๆที่ยังอยู่ในจังหวัดชิมาเนะตรงเนี้ยก็จะเป็นทางเดินเล่นให้เราเนี่ยเดินได้รอบรอบเมืองเลยตรงนี้น่ารักดีอุ้มเห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหเดินชุดนี้มันก็ดูแบบยังไงยังไงเนาะเราต้องเปลี่ยนชุดที่มันเข้ากับบรรยากาศหน่อย
ครับ ครับ อ๋อ เปลี่ยนชุดเหรอครับ
อ๋อแน่นอน
เป็นชุดอะไรเป็นชุดแบบตัวการ์ตูนเงี้ยเหรอ <laughs> ว่าเป็นเมืองญี่ปุ่นไง
เข้าตรงไหนเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ไง
ไปหาชุดที่มันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันดีกว่า
อ่ะ งั้นพี่อุ้มพาผมไปเลย
ได้เลยได้เลยตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นจุดสำหรับเช่าเลย
ครับ อ้าว <laughs> อยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
นักท่องเที่ยวมาได้หมดนะจอดรถปุ๊บเดินมาตามอุ้มแล้วก็เข้ามาในนี้เช่าชุดแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันได้เลย
ครับ ไปเปลี่ยนชุดกัน
ปะ มา